ตื่นแล้วครับ
ไปปลุกมันตื่นมาสามเทื่อแล้ว
โอ้
อาบน้ำบ่
อาบน้ำจนสั่น
อ๋ออาบน้ำ
อาบน้ำ
อาบน้ำแล้วไม่ใส่เสื้อกันหนาวด้วย
แอดมินน้อยเลยสะ ได้ไปนำ
มาเลยเด้
ไม่ได้ไป
อยู่บ่ ไม่ได้ไปบ่
เอาผ้าไอ้แค่ๆอยู่ที่ได้ไปได้ได
เพิ่นว่าค่อยๆไข้แน่ค่อยละไป
เดี๋ยวขากล้องให้ใต้ไปของค่อยเพื่อขากล้องให้เขาไปนำบ่
โอ้โห
ป้าบอกเมื่อคืนแหละ
สวัสดีครับ FC ครับ
ว่า
ว่ายังไง
ข่าวดีแต่เช้าเลยครับ
เอาจริงๆนะถ้าพูดถึงสรรพากรหลายคนก็อาจจะแบบ
จะออกบ้าน
กังวลอะไรอย่างนี้นะแต่ว่าเราก็บอกว่าก็คือมันเป็นเขาเรียกว่าอะไรกระบวนการตรวจสอบอยู่แล้วแล้วก็มันไม่ใช่เรื่องอะไรที่มันเราจะต้อง
ตกใจ
เขาเรียกว่าอะไรอะ
เราทำถูกต้องแล้ว
ที่กลัวที่อะไรอะนะ
อืม
ทีนี้ เขาก็ เริ่มจากตรงที่พูดก่อนหน้านี้แล้วนะคะแล้วก็ไปหาบัญชีธกส.ลุงอันใหม่ที่เราทำสีเขียวเนี่ยมันหายแหละแต่เรือนเก่าสีแดง
อืม อืม
ก็ไปหาในกระเป๋าที่เป็นสมุดบัญชี ก็บังเอิญไปเจอ อันนี้ทำไมมันพัวพันกับสรรพากร <laughs> วันก่อนนั้น วันที่ออกกับสรรพากรก็มาแล้วในเมื่อวานนี้เขาโทรมาแล้วก็มาหาสมุดแล้วก็เขาเรียกว่าอะไร
สรรพากรมา
statement อะไรนี่นะทุกคน ก็บังเอิญมากเลย
เป็น เป็นสันแล้วว่าบ่ถูกแล้ว
อ่า
คือแบบ
สั้นแล้ว
เอาจริงๆ
โอ
คือตอ้นที่เราตรวจตอนนั้นน่ะมันมี796 396 296ไง
อ่าใช่
แล้วคราวนี้พอมันก็มี FC คนหนึ่งอยู่นะเม้นว่าป้าไม่มี196หรออะไรเม้นในใต้คอมเมนต์นะ
อ่า
ป้าก็ มันก็เอ๊ยยังไงมันคือเราซื้อ96นี่แบบทุกตัวแล้วนะเราไม่ซื้อตัวอื่นเลยแล้วแบบ
มา อ่า
เมื่อเช้านี้ก็ค้นก็เลย
ด
เจออีก
ทุกูคน
ค่ะวันนี้ค่ะวันนี้ค่ะ
โอ้ที่ป้าแตนแก้เย่ๆนะใช่ไหม
ยังไม่ได้เย่เลย
ยังไม่ได้
ยังบ่
ยังไม่ได้บอกใครเลย
ยี
เจ้าฝันตี
เนี่ย
ไม่เย่แล้วแต่ว่าเราก็ไม่ถูกนะไม่ใช่อันนี้บอกไม่ใช่เลขนี้แล้ว
เออใช่เย่แล้วไอ้เปรี้ยวบอกว่า
เออเจ้าก่อนนะ
196
เออใช่
ทีนี้เข้ามาดูแล้วมันมี796ไง
ใช่
เขาก็เลยไอ้เปรี้ยวหลอกทำไมวะเนี่ย
เออนั่นแหละ
ไอ้เปรี้ยวมันหลอกทำไมก็เลยบอกให้ปุ๊บไปซื้อมาม่า
ก่อนก่อน อ่าใช่
แล้ว วันนี้บอกตรงๆเลยว่า นี่ค่ะทุกคน เราก็เห็นตอนแรกตรงนี้มันจะเป็นเหมือนกับว่าป้าตาป้ามันมองไม่เห็นมันจะมีเลขตรงนี้นะ
อ่า
เนี่ยตรงเนี้ย นี่ค่ะทุกคน
โอ
นี่ มันม้องไม่เห็นเดือนธันวาเดือนมกราไง
10 ใบพี่
อ๋
เขา
น้อง
อ
เห็นแต่วันที่17แล้วก็ เอ้ยพศของเกดก็เลยเรียกไอ้เปรี้ยวมาดูเพราะว่า
เมื่อเช้านี่เหรอ
เมื่อเช้า
โอ้
นี่
โอ้
เถูก
196พี่น้อง
เสื่อง
จริง
แล้วถูกอีกแล้ว
ไว้
เสื่องไว้บ่มืด
ๆไม่ได้เสื้อแบบมัน
อามืดบอกว่าเสื่อง
เอาไว้หลาย
เสื่อง
ไว้
มองแต่ว่าเราซื้อตัวเดียวจริงๆนะซื้อป้าซื้อแต่96
10
เสื่อง
96
ใบเลยนะ FC นะคะ
เสื่องจนลืม
FC ที่ถามมาว่าป้า196ไม่มีเหรอวันนี้เนี่ย
สามตัว
มีแล้ว
วันนี้มีแล้
มีแล้
ว
ว
แล้ว
อันนี้เยอะสุดนะปกติจะซื้อ
ปาด10 ใบเลยพี่น้องเอ้ย
ไอ้
10ใบ
มันมีไอ้3-4ชุดที่เหลือมันจะเป็น2ใบ3ใบอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็
อ๋อ
มีไอ้ใบเดียวแต่ว่ามันเป็น 96ทั้งหมดเลย และอันนี้มันเป็น196ทุกคนนี่ดูชัดๆเลย
โอ้
196
ปาด
196 10 ใบ โอ้โห
โอ
10 ใบ
สุด
้ดีใจกับ
พี่
วันนี้
ยอด
น้อง
จะไปวัดบ้านเดือด้วย
ป้าแตน
เออ
ว่าจะไปตี
อ๋อ
สามตัวหลังนะ
5 ตอนนี้กี่โมงแล้ว
7 โมงแล้วยังไม่ครึ่งทางเลยพี่น้อง
อืม
ก็
เอ้ย
เอาละ
รอให้เห็นนี่แหละ
ฮะ ก็
อืม
ได้เลขท้าย3ตัว196อีก10ใบนะคะทุกคนก็
ดีใจกับป้าแตน
โอ้ดีใจกับ
ขอบคุณค่
ด้วยนะค
ป้าแตนด้
ะขอ
ะ
โอ้โห
วย
บคุณ
ขอบคุณสวรรค์ขอบคุณ
สวรรค์
นั่นคือแหละคนเฮาเนาะ
FC
โอ
เมื่อ
อื
้
ม
วันทุนวันที่3ก็ไปขึ้นเงินแล้ว
อ๋อ
อันนี้เลขท้าย3 ตัวเพิ่งเจอเมื่อ
ได้สามตัว
โอ
เช้า
10 ใบด้วยนะคะ
้ สาธุสาธุ
ก็
โอ้ยดีใจ
ใบ
สาธุเนาะ
กับป้าแตนด้วยนะคะบุญหนุนนำแท้ๆเนาะ
วันนั้น สรรพากรมาคิดดูว่าลุ้นไหมไอ้ปีบอก96
เออใช่เนาะใช่ไหมตอนนั้นแหละ
เจ้าหน้าที่เขานั่งอยู่อ่ะก็
เออ
ขาดความเกรงใจแล้วก็โดดอย่างเดียวเลยตอนแรกนึกว่าได้ขาย
ดีใจติ
ก็ขอโทษนะคะขอโทษนะคะ ท่านก็หัวเราะนะว่าเฮ้ยป้าอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ ใช่ เออ
ก็ วันนี้ถือว่าโชคดีนะคะ
ซ่อนไม่ใช่มืดซ่อนลุง
ก็
อืม
ต่างๆนานาเนาะ
เสื่องลุงเสื่อง
เรื่องลุงบอก
ต่างๆนานาคือภาษีอ่ะเราเป็นเขาเรียกว่าประชาชนคนไทยเราก็ต้องเสียภาษีอยู่แล้วส่วนสรรพากรท่านก็ทำหน้าที่ของท่านแล้วก็คือท่านมีอะไรมาแล้วก็เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ
ลุง แต่โดน จ้า มาคำแนะนำ
เอาอะไรไปอธิบายไปยื่นไปอะไรไปดูไปอะไรนะคะใช่ไหมเราก็ต้องเสียอยู่แล้วเพราะฉะนั้นก็ไม่ต้องกังวลแล้วก็ไม่ต้องกลัวด้วยนะแล้วป้าก็ไม่ได้กลัวไม่ได้อะไรก็คือ
เออ ไปยื่นหลักฐานต่าง
ท่านให้คำแนะนำอันไหนที่มันไม่ถูกต้องเราก็ทำให้ถูกต้องอันไหนที่ยังถูกต้องแล้วเราก็สบายใจไปจะได้ไม่มีใครมาว่าเราว่า เราหนีภาษีอย่างงู้นอย่างนี้อะไรอย่างนี้ ก็จัดปัญหานะคะทุกคนก็ถือว่าสรรพากรให้โชคป้านะ
ๆ เนาะ
2 ครั้งเลยวันนั้น
เนาะเอ้
ใช่
ท่านมาวันนี้ท่านก็วันโทรเตือนให้หา
ย
ถ้าแม่นบ่ไปซอกหากะสินั่นแหละเนาะ
บัญชี ก็เลย
ไม่เห็น
เนี่ยก็เลย
วัน
<laughs>
ได้โชคเลย
นี้ลำเลยใช่ไหม
ฮะ
เออ
ลำเลยใช่ไหมวันนี้
ยังเดี๋ยวรอทุกคนกลับมาจากวัดเดือก่อนแล้วกันจะให้เขาลำด้วย
อย่าพึ่งให้ลำด้วยให้ลำด้วย
อ๋อ
ก็
เออ
เหรอ
มิน่าแหละเมื่อวานเราไม่ได้ลำนะว่าจะลำไม่ได้ลำ
น่าใช่
สงสัยรออันนี้อยู่
เดี๋ยวรอ
รอนี่แหละ
เรารวบเดียวกันอันนี้ก็ 10 ใบนะคะ10
เออ
ใบ สาธุกันได้ขอรางวัลที่1แล้วกันนะ
เออสาธ
รางวัลที่หนึ่งรออุยู่ค่ะ
คือ เราไม่ได้ซื้ออะไรพร่ำเพรื่อนะคือแบบในความรู้สึกคือเราซื้อจริงๆซื้อรุ่นไปประมาณ ถ้าไม่ซื้อก็คือ1ชุดถ้าซื้อรุ่นไปลุ้นก็คือ
อ่า
4-5 ชุดไม่ได้ซื้อเยอะเหมือนที่หลายๆคนเข้าใจว่าเฮ้ยซื้อเป็นอะไรประมาณนี้นะคะเราซื้อแบบ
ซื้อ
คนที่มาเนี่ยเขาคนที่มาขายเป็นมอไซค์เป็นอะไรเนี่ยวันนี้เข้ามากับป้าช่วยหน่อยอะไรอย่างเงี้ยแต่ก็เราไม่ได้แบบ
เกรงใจ
สะสมจนเยอะเราก็ช่วยเขาไปใบ2ใบอะไรอย่างเงี้ยแต่ก็คือเราก็ซื้อ
ใบสองใบจั่งใดน่ะ 10ใบพู้นเดะน่ะ
แล้วก็ แต่อันเนี้ยเนี่ย ซื้ออยู่
มั่นใจ
น่าจะซื้ออยู่ปั๊มที่จะไปสกลนครตอนนั้นน่ะ
เลย 10 ใบ อันนี้เหรอ
ใช่
โอ
96
้
โอเคค่ะทุกคนสำหรับคลิปนี้ก็
ได้ชุดใหญ่เลย10 ใบ
สัพเพเหระนะคะเป็น
ดีใจ
ปาด
ความ
กับเพื่อน
ถ้าแม่นรางวัลที่หาเนาะ
รู้สึกดีๆก่อนจะเดินทางไปวัด
ก็
เนาะ
คนที่ขายก็หน้า
ค่ะทุกคน อย่าลืมนะคะผลิตภัณฑ์ทีพีสกินนะคะ
อันนี้สามอันนี้สามตัว
สามตัวหลัง
ฮะ
สามตัว
3ตัว
อันสุดท้าย
สามตัว
ท้าย
สามตัวท้ายโอ
ท้ายสามตัวท้าย 10 ใบก็
้
สวัสดีค่ะทุกคน
30,000
โอ
40,000 นะคะ
30,000 กว่าบาท
ทีพีสกิน
้
ดีใจด้วย
Official ค่ะทุกคน
ยัง
อ่า
ดีใจด้วยดีใจ
ที่หล่ะคนเฮานะ
อ้อลืมปิดท้ายหน่อยว่า
ด้วย
บุญ
การขายของน้ำวันพี่เหน่งก็มาคุยมาปรึกษาอะไรกันก่อนที่พี่เหน่งจะไปทำคลิปอะนะพี่เหน่งก็มาสอบถามโทรหาลุงพันธุ์แกก็บอกรายละเอียดให้ฟังว่า คืออันสินค้าที่เขาห้ามขายก็คือ อันที่แบบรุนแรงแบบอะไรต่างๆ
ของผิดกฎหมาย
ส่วนเป็นครีมเป็นอะไรพวกเนี้ยขายได้หมดขายได้ปกตินะคะ ทุกคนก็ว่ากันไปนะคะสำหรับคลิปนี้ขอบคุณมากค่ะทุกคนสวัสดีค่ะ
เอาวันที่ 1นะ
ใส่ของยาป่ะนี่
รออยู่นะ
ใส่ของเจ้าป่ะนี่
ไอ้หยัง
ใส่ของเจ้า
บ่มี
นะคะ
โอ้
คอยว่าให้ป้าแตนถูก ป้าแตนก็ถูกจริง ๆ อาศัยได้ลำมือเด้อ
ได้เงินค่ากับข้าว
บ่ถือกะลำคือเก่า
เห็นไหมเมื่อวานได้ลำสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะ FC พ่อได้ใช่อยากให้ FC ได้ถูก อ่ะมืดไปขึ้นรถ
ไปใส่อีกนาทีหนึ่ง
นาทีหนึ่งอ่ะโอเคสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะ สวัสดีค่ะ ไปเบิ้งด้วยผม
หน้าเนี่ยอันนั้นว่าแม่นลุง
หน้าหน้านะ
ไป
พอนกคุ้มเลยพอนกเขาพอนกคุ้มนกเขาทำอะไร
มาหอดกับเก็บเอาพักเลยเนาะ
เขียนพัก
ข้าเจ้าเอิ้นบักคลอบักหนู
คอรอ
เออบักคลอ
เอาไปแบ่งเอาแม่
ปางานนั่นบ่ตัด
โอ้ไม่เอาเวลาภาษาเรามาอยู่น้องคอยอยู่มันนี้เห็นอยู่ก็จะเอาไว้
แต่บ่ต้องเมื่อ
ภาษาไม่ได้มาก็เอามือเมิดโลด
บ่เมื่อจังได๋สายชาติสายหยังข่อยยังบ่ทันได้เอามาอยู่
เอาพวกเก็บมาโลด
ข่อยสิขี่มอไซค์มาบ่อันนั้นเด้
เอาใส่เสื้อลงมือเอามือเมื่อคืนนี่เด้
ก็เอากับเราบ่เอามาอีก
อยู่เฮือนข่อยว่าข่อยสิไปตลาดนัดข่อยไปซื้อเบี้ยมาพริกมาเขืออยู่นี่น่ะก็มีตลาดนัดว่านอน ก็ข่อยสิมานำ
เอาเบี้ยมันไปปลูกเบี้ยมันบ่มันมีเบี้ยน้อยนี่เนาะ
เอาเม็ดเอาหน่วยสุกมันเลย หน่วยแห้งมันน่ะ
พอได้กินพอได้หนึ่ง